สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ วันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นตัดเฟอร์นิเจอร์ครับมาดูช่างตกแต่งที่ใส่ไม้กวาดและชั้นวางของครับก่อนที่จะทำสีครับเราก็ต้องมาตกแต่งขาครับ ว่ามา วางสนิทดีไหมครับมันโยกเยกมันกระดกกระเดกไหมอะไรเงี้ยครับ เมื่อมันกระดกกระเดกมันสูงเราก็ใช้ไบเบอร์เล็กแต่งครับเพื่อให้วางให้สนิทครับ จะได้ไม่โยกเยกครับ นะครับเมื่อสนิทแล้วเราก็มาหยอดกาวครับ หยอดทั้งด้านล่างด้านบนนะครับหยอดด้วยกันสามจุดครับตรงกลางด้วยครับ นะครับ กาวหนึ่งหลอดนี่ก็หยอดหมดนะครับได้สิบห้าตัวเองครับ ทำไมต้องหยอดครับหยอดเพื่อให้ไม้สนิทติดกันครับไม่โยกไม่เยกครับ บางทีเราใช้วิธียิงอย่างเดียวครับมันยังไม่แน่นพอครับเราต้องใช้กาวด้วยครับ เมื่อแห้งดีแล้วนะครับเราหยอดด้านบนเห็นไหมครับรอยกาวช้างแล้วก็ขัดออกครับเมื่อขัดออกแล้วก็ใช้ ลูก ลูกหมูขัดออกแล้วก็ใช้เครื่องสั่นขัดอีกทีครับด้านบนครับ เพื่อให้เรียบครับก่อนทำสีครับ นี่ครับส่วนใหญ่ก็ ทั่วไปเขาก็คงไม่ได้ทำแบบนี้ครับเขาก็ทาแค่เล็กครั้งเดียว สองครั้งเขาก็ส่งลูกค้าได้เลยครับแต่เราต้องมาขัดนะครับมาตบมาแต่งครับลงแชลกแล้วก็ขัดนะครับขัดแล้วก็ลงเงาอีกทีครับหลายรอบอยู่ครับกว่าจะได้นะครับ นะครับเฟอร์นิเจอร์ที่เราทำนะครับไม่ว่าจะเป็น ตู้นะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์จาก ไม้ขนาดเล็กนะครับที่ทำมาเป็นชั้นวางของที่ใส่ไม้กวาดนะครับเราใส่ใจครับเราขัดนะครับเราอยากให้ ได้สินค้าออกมา ให้ดีที่สุดครับ นี่ครับให้คุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าเสียมาให้เราครับ เมื่อขัดเสร็จแล้วเราก็ลง แชลกครับ ไม่ลงแชลกก็ลงสีย้อมครับ เช่นสีทาให้ดูสีไม้กลมกลืนกันนะครับ กระป๋องนึงก็หลายร้อยอยู่นะครับเอามาทาครับพอทาเสร็จก็ขัดออกอีกทีครับ พอขัดอีกทีก็ลงแลกเกอร์ครับ นี่ครับลงแลกเกอร์ครับวิธีการนะครับ ขัดแล้วก็ลงแบบนี้ครับแล้วก็ ทาสามรอบสี่รอบครับ นี่ครับ การทาครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของ นะครับโต๊ะต่างๆครับ นี่ครับทาได้รอบที่สองแล้วครับเดี๋ยวก็รอบที่สามรอบที่สี่ครับ ทาสีแบบเนื้อไม้ธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ย้อมครับเพราะว่าถ้าย้อมเนี่ยย้อมแบบตู้คงไม่ได้ครับเพราะว่าต้นทุนจะสูงมากครับตัวหนึ่งจะตกหลายร้อยครับ พอบวกเข้าไปลูกค้าก็ บอกว่าแพงอีกครับไม่สู้ราคาอีกครับเราก็ย้อมเพื่อปกป้องรักษาไม้ให้ สามสี่ เที่ยวครับ นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับเดี๋ยวพบคลิปหน้าครับสวัสดีครับ